ค่ะก็น่าสนใจนะคะว่าการอพยพคนของชาติต่างๆออกจากอิสราเอลเนี่ยค่ะจะมีวิธีการกันยังไงบ้างมีเพียงบางชาติเท่านั้นนะคะที่พาคนออกจากอิสราเอลได้ค่ะส่วนที่อิสราเอลนะคะเอกอัครราชทูตกรุงเทลอาวีฟก็มีการสรุปสถานการณ์เหตุความไม่สงบค่ะบอกว่ายังคงดำเนินการดำเนินการต่อไปนะคะมีการเรียกกำลังสำรองเพิ่มกว่า สามแสน คนโดยรองรับแรงงานไทยรอบที่สองก็คือ สิบแปด ตุลาคมนี้ค่ะจำนวน แปดสิบ คนจากที่มีคนที่มาต้องมีแสดงความต้องการกลับประเทศเพิ่มกว่า ห้าพัน คนค่ะ สถานการณ์ในอิสราเอลยังคงรุนแรงนะคะและการโจมตีก็ขยายวงกว้างไปรอบฉนวนกาซาไปยังกรุงเทลอาวีฟค่ะแล้วก็เมืองโดยรอบด้วยแล้วก็นครเยรูซาเล็มค่ะโดยเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเทลอาวีฟก็บอกนะคะว่ากองทัพอิสราเอลได้มีการตัดน้ำตัดไฟบริเวณฉนวนกาซาและเรียกกำลังสำรองมากกว่า สามแสน คนซึ่งถือเป็นการระดมพลครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอิสราเอลนะคะ ทำให้การคาดการณ์ถึงความไม่สงบที่อาจจะยืดเยื้อโดยสถานเอกอัครราชทูตกำลังจัดเที่ยวบินอพยพแรงงานไทยเพิ่มเติมคาดการณ์เที่ยวบินต่อไปน่าจะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้จำนวน แปดสิบ ที่นั่งค่ะขณะที่ทางการอิสราเอลก็ให้ความมั่นใจจะพยายามช่วยเหลือทุกคนอย่างเต็มที่นะคะ กระทรวงการต่างประเทศสรุปผลกระทบเหตุครั้งนี้ก็ทำให้สูญเสียแรงงานไทยไปแล้ว ยี่สิบ คนนะคะผู้บาดเจ็บ สิบสาม คนผู้ถูกจับไปเป็นตัวประกัน สิบสี่ คนส่วนที่ลงทะเบียนแสดงความต้องการกับประเทศตัวเลขก็เพิ่มขึ้นอย่างที่เรารายงานไปในช่วงต้นนะคะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนและก็ยังไม่ขอกลับเพิ่มเป็น หกสิบสี่ คน นางกาญจนาภัทรโชคอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยเส้นทางการอพยพคนไทยกลับประเทศนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะคนไทยชุดแรกจำนวน สิบห้า คนออกเดินทาง สามทุ่มสี่สิบห้า นาทีด้วยสายการบินอิสราเอลแอร์ไลน์นะคะเที่ยวบิน แอล วาย ศูนย์แปดสาม ถึงสุวรรณภูมิก็ วันนี้ในช่วงเที่ยงนะคะส่วน สิบสี่ ตุลาคมเครื่องบินกองทัพอากาศค่ะ Airbus เอ สามสี่ศูนย์ ออกจากไทยไปถึงเทลอาวีฟอิสราเอลวันที่ สิบห้า ตุลาคมรับคนไทยกลับถึงไทย สิบหก ตุลาคมก็คาดการณ์ว่าจะถึงไทยเนี่ยน่าจะประมาณสักตีสี่โดยสามารถรับได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ คนนะคะแต่อาจจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ที่จะต้องร่วมปฏิบัติการพิเศษด้วยค่ะ สิบแปด ตุลาคมสายการบินอิสราเอลแอร์แอร์ไลน์นะคะเที่ยวบิน แอล วาย ศูนย์แปดสาม จำนวน แปดสิบ คนถึงไทย สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ สิบเก้า ตุลาคมค่ะแล้วก็ไล่ไปเลยค่ะ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก็บอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาเตรียมเที่ยวบินของกองทัพอากาศและระหว่างนี้สถานเอกอัครราชทูตจะประสานหาที่นั่งในสายการบินพาณิชย์ให้เพิ่มเติมเพื่อที่จะทยอยส่งคนไทยกลับประเทศค่ะ
ครับณตอนนี้คือข้อมูลที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แต่อาจจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับทางด้านของนายนฤชัยนินนาถรองอธิบดีกรมการกงสุล บอกว่าสำหรับขั้นตอนที่หลังจากคนไทยชุดแรกเดินทางมาถึงก็คือวันนี้ สิบห้า คน พอมา landing ถึงที่สุวรรณภูมิแล้วจะมีรัฐบาลผู้แทนหน่วยงานไปรอรับ แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับก็จะทำให้รวดเร็วที่สุดนะครับ จากนั้นจะจัดให้สัมภาษณ์แล้วก็แถลงข่าวกับสื่อมวลชน และทางกระทรวงแรงงานก็จะมีการชี้แจงในเรื่องของเงินชดเชยด้วย ทางกระทรวงสาธารณสุขจะส่งนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปดูแลคนไทยชุดแรก พร้อมจัดเตรียมทีมแพทย์ดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิตไว้คัดกรองเรื่องของสุขภาพนะครับ จัดเตรียมสถานพยาบาลรองรับเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลเลิศศิลป์โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีส่วนโรงพยาบาลที่จะดูแลด้านจิตใจก็คือสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา โรงพยาบาลศรีธัญญา แล้วก็สถาบันกัลยาราชนครินทร์นะครับ คอยรับส่งต่อถ้าหากว่ามีปัญหา เบื้องต้นก็มีรายงานว่าคนไทยที่จะเดินทางมาถึง สิบห้า คน มีรายงานว่า สี่ คนที่มีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ประสงค์ที่จะเข้ารับการรักษา แน่นอนว่าตอนนี้คือสถานการณ์ที่เรารายงานเป็นข้อมูลอัปเดตอย่างเป็นทางการที่กระทรวงการต่างประเทศมีการแถลงข่าว ปกติแถลงข่าว สอง รอบต่อวัน สิบเอ็ด โมงแล้วก็ตอนบ่าย
ค่ะ
สาม แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ก็มีการแจ้งกับสื่อมวลชนว่าอาจจะแถลงข่าวรอบเดียวก็คือช่วงบ่ายครับ ช่วงเช้าก็จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยให้ความสนใจไปที่แรงงานไทยที่จะเดินทางกลับมาถึงประเทศกลุ่มแรกก่อนนะครับ